สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับคงจะเคย นี่นะครับล็อกน็อตนะครับไปที่ตัวไม้นะครับ เวลาเราล็อกน็อตนะครับยิงไปที่ตัวไม้นะครับเราก็ต้องการให้หัวน็อตตัวนี้นะครับฝังลงไปในตัว เนื้อไม้ไปด้วยนะครับ เวลาเราทำโต๊ะทำอะไรนะครับเราก็จะยิงหัวน็อตนะครับ ลงไปในเนื้อไม้ด้วยเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีหัวน็อตโผล่ขึ้นมานะครับ ปกติการทำทั่วไปนะครับเราก็จะใช้ดอกสว่านนะครับยิง นำไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ หัวน็อตตัวนี้นะครับลงไปในรอยยิงนะครับที่เราได้ยิงนำนะครับแต่ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมจะใช้เป็น ตัวสว่านนะครับไร้สายนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีตัว ปรับ แรงบิดนะครับซึ่งสามารถยิง เนื้อไม้นะครับได้จมลงไปเลยนะครับ น็อตตัวนี้นะครับจะจมลงไปในเนื้อไม้เลยนะครับซึ่งหัวน็อตจะไม่โผล่นะครับ ซึ่งวิธีการทำนะครับผมก็ให้เราปรับ ตัวสว่านนะครับ เนี่ยครับ แรงบิดนะครับตัวนี้นะครับ ไปที่สุดๆเลยนะครับ ของผมก็สุดที่18นะครับ ตัวสว่าน หลายๆท่านนะครับที่เป็นยี่ห้ออื่นนะครับอาจจะไม่เท่านี้นะครับแต่ว่าเราก็ปรับไปให้สุดเลยนะครับ แล้วเรามาทำการ ยิงน็อตลงไปเลยนะครับไปที่เนื้อไม้เลยนะครับ นี่ครับยิงลงไปเลยครับ นี่นะครับ ตัวน็อตของเรานะครับจะ ยุบลงไปในเนื้อไม้เลยนะครับผมเพราะว่า ตัวสว่าน ไร้สายนะครับพวกแบบนี้นะครับมันจะดีกว่าตัวที่มีสายนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมีตัวช่วยเพิ่มแรงบิดนะครับซึ่งสามารถ ยิงน็อตสกรูตัวนี้นะครับให้จมหัวไม้ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ปรับรอบมันนะครับสมมุติเราแค่ แรงบิดที่10นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่นะครับพอเรา ใช้แรงบิดที่10นะครับ มันจะไม่จมลงไปในตัวเนื้อไม้นะครับมันจะพอดีกับตัวเนื้อไม้นะครับซึ่งผมได้ทำการทดลองมาแล้วนะครับ สว่านหลายๆยี่ห้อนะครับอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับความแรงความอะไรนะครับผม ก็เอาไปทดลองทำกันดูนะครับคลิปนี้ก็นำ การเจาะหัวตะปูนะครับลงเนื้อไม้นะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่งก็ใช้เป็นสว่านไร้สายตัวนี้นะครับจะทุ่นแรงเราได้มากขึ้นเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ